อาณาจักรเต้จะกำเนิดขึ้นแล้วนะครับผม ในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมก่อน ก็ปีนี้ก็ปีแรก ผมปลูกมากี่ปีผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าผมปลูกมากันน้ำซองไง เพราะพวกแอปเปิลหมอนเป็นพืชที่อยู่ริมน้ำนี่นะครับ นี่เลยผลของเขานะครับผม นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเต้คนป่า ก็วันนี้อยู่กันในสวนในไร่นะครับผมนะ ก็ท้องฟ้าจะดูมืดครึ้มนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้เนี่ยฟ้าครึ้มแต่ฝนไม่ตกนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูอาณาจักรคนป่าของผมบ้างนะครับทุกคนนะ ทุกคน เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ได้มีอาณาจักรเป็นของตัวเองละ เหลือผมมั่งนะครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็ดูทำเลไว้ตรงนี้ทุกคนนะ นี่เลยทุกคน ทำเลตรงนี้เลยนะฮะ คือบริเวณเนี้ยผมก็จะทำเป็นกระท่อมนะ หรือว่าบ้านนะครับ สักหลังหนึ่งนะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับ อาณาจักรที่ผมจะดูไว้นะครับผม แล้วก็จะมีตีนเขาหรือว่าตีนภูเขานะครับผมนะ หรือว่าท้ายสวนนะครับผมนะ ก็อีกสักหลังหนึ่งนะครับนะ ก็คิดไว้ว่าจะทำตรงท้ายสวนก่อนที่ติดลำธาร เพราะจะทำเป็นหลังเล็ก เอาไว้ไปพักเล่นๆนะครับผมนะ แต่ว่าตรงนี้น่าจะทำหลังใหญ่หน่อยนะครับผมทุกคน ก็บรรยากาศเนี่ยจะเห็นวิวทุกคนนะ จะเห็นวิวภูเขาเลย เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยทุกคนนะ เหมือนอยู่นอร์เวย์หรือว่าอยู่ต่างประเทศที่เป็นมุมภูเขาสีเขียวสวยๆนะครับทุกคน เพราะภูเขาที่นี่เขียวตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับนะ ก็จะมีช่วงเช้าจะได้ยินเสียงนกร้องอยู่แล้วครับผมนะ แถวภูเขา แล้วก็บางคืนในคืนพระจันทร์เต็มดวงก็จะได้ยินเสียงอีเห็นร้องนะครับผม อีเห็นหรือว่าเก้งกวางก็ร้องนะ หรือว่าฟานทุกคนนะ ได้ยินแน่นอนนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ก็จะให้ดูทำเลตรงนี้ ซึ่งผมก็มองว่าเป็นทำเลตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าผมจะทำช่วงนี้ทุกคน เพราะว่ามันจะเห็นทางเข้าจะเป็นตรงต้นมะขาม ต้นมะขามนี่คือต้นที่ผมปลูกไว้ก็คือมะขามยักษ์ทุกคนนะ เขาเรียกมะขามยักษ์หรือมะขามฝักใหญ่นะ นี่อยากจะทำช่องตรงนี้ทุกคนนะ มันจะมีมุมแบบ เขาเรียกว่าอะไร ซุ้มต้นมะขาม เพราะถ้ามันโตขึ้นเนี่ยยังไงมันก็ ถ้าโตกว่านี้ยังไงมันก็เป็นซุ้มที่เข้าหากันกิ่ง จะเป็นซุ้มที่สวยนะฮะ นี่ก็เดี๋ยวจะเริ่มโปรเจกต์แล้ว ได้คุยในไลฟ์สดไว้หลายครั้งครับ ตอนนี้มะขามก็เริ่มมีฝัก เริ่มมีลูกมีผลแล้วนะ นี่ครับผม มะขาม นี่คือปลูกกับมือ สส.เต้เองฮะ มะขามเปรี้ยว นี่ขนาด เปรี้ยวมาก ไม่รู้ว่ามันจะกลายพันธุ์หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่ามะขามเนี่ย มันใหญ่มาก ปกติต้นพันธุ์มันจะฝักใหญ่มาก แต่ไม่รู้มันจะกลายพันธุ์เปล่า ทุกคนก็มีหนอนให้กินด้วยนะ หนอนใบกล้วยนะ หนอนใบกล้วยตอนเด็กๆแม่เคยเผาให้กินอร่อยนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูอาณาจักรข้างล่างของผมอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ก่อนนะทุกคน นะครับทุกคนตอนนี้ก็จอดรถแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระท่อมเก่านะทุกคนที่พ่อผมเคยอยู่นะครับผม แล้วก็มีดอกต้นมะละกอตัวผู้ด้วยนะ ผัดน้ำมันแล้วก็ใส่ซอสหน่อย แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมหน่อยนะ ก็มะเขือพวงนะ มันอร่อยนะครับคน นี่ตอนนี้ก็มีต้นมะกอกที่พ่อผมปลูกไว้นะทุกคนสองต้นสามต้นนะ เป็นยอดมะกอกนี่ทุกคน ก็บรรยากาศนะครับผมก็จะประมาณนี้ จริงๆ ถ้าไม่มีต้นมะพร้าวที่ผมปลูกไว้เนี่ย มันจะเห็นภูเขาทั้งลูกเลยนะครับผมบริเวณนี้ทั้งลูกเลยเนี่ย แต่ว่าก็ถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็โอเคละเพราะมันจะเป็นเราจะทำบ้านยกพื้นไง เป็นกระท่อมนะครับไม่ใช่บ้านนะครับ ผมไม่มีปัญญาครับ ยังไม่มีปัญญาทำนะเป็นบ้านเพราะว่าไม่ได้ขนาดนั้นโอ้มีกล้วยน้ำว้าแก่นุ่นเลย นี่แล้วก็จะมีสวนทุกคนสวนผักนี่กำลังขึ้นน้ำกันเลย ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่เลยนะผมจะบอกให้7-8 ไร่นะครับผมนะเป็นสวน สวนแตงนะครับ แตงกวานะครับผมไม่ใช่แตงร้าน ซึ่งแตงกวาเนี่ยจะเป็นแตงลูกที่จะขายกันใหญ่กว่านิ้วโป้งสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ถ้าแตงร้านเนี่ยจะเท่าแขนเราเลยนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศ อาณาจักรผมนะเห็นภูเขานะ เรียกวิวสวิตเลยทุกคนนะ คืออยู่ที่การตกแต่งนะครับผมโอ้ยกล้วยสุกแล้ว ว่าจะรีบทำแล้วทุกคนเพราะว่า หลังๆนี้ ผมเนี่ยเดินป่าก็ ไปเดินป่าก็เดินไกลมากยอดวิวก็ไม่เท่าไหร่แล้วว่าลอง มาเดิน อยู่ใช้ชีวิตในป่าแบบในสวนบ้าง นะครับผมนะเผื่อก็ ถ้ายอดวิวคงเดิมก็โอเคก็จะทำประมาณนี้แหละทุกคนนะเพราะว่า เราก็ไปก็เหนื่อยมากแล้วก็ได้กำลังใจก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ไม่ตามเป้าที่เราสามารถดำรงชีวิตได้นะครับนะแต่ละวัน ก็เลยหาแนวทางใหม่นะครับก็จะมี งูเงาะตอนนี้ช่วงนี้หัวปีเยอะมาก แล้วกล้วยน้ำว้าแก่มีหลายเครือเลยนะ นี่แม่ผมก็อยู่สวนด้วยนะนี่ดูอะโวคาโดนะครับผม อะโวคาโดแล้วก็ มีข่าด้วยนะเป็นพวก เครื่องครัว นี่ก็ผักกูดอีกดงหนึ่งที่รู้สึกว่า ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีบนมายาลาบเยอะมาก ก็เป็นตะไคร้ นะ นี่ก็จะเป็น บ้านน้องชายนะฮะ แล้วที่นี่จะมีไก่แจ้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สัตว์นะสัตว์เลี้ยงแมวหมา นะครับนี่ นะเราไปดูอาณาจักรของผม กัด ออกัส อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ อาบน้ำที่ไหน
อาบน้ำที่น้ำห้วย
น้ำห้วยเหรอ
ครับ มาตอนไหนนะเต้
มาเมื่อกี้เอง
ยังไม่เห็นเลย
นี่ครับผม ก็จะเป็นสวนของ ครับ สวนนะครับผมนะ นี่เป็นสวนของเรา ไม่มีของใครนะครับ เป็นของครอบครัวนะครับผมนะ ก็วิวตรงนี้ก็จะเห็นภูเขาไกลขึ้นอีกนะ แต่ว่าในกล้องเนี่ยมันจะเห็นมุมกว้างไกลมาก ต้องมาเห็นด้วยตาเปล่ามันจะสวยนะครับผม ก็นี่ไงทุกคน เดี๋ยวเดินมาขนาดนี้ยังไม่สุดเลยนะสวนผัก นี่ครับ ดูครับบรรยากาศท้องฟงท้องฟ้าได้นะ ก็น่าจะมีหลายคนชอบชีวิตแบบธรรมชาตินะครับผม นี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำบ้านต้นไม้ก่อนหนึ่งหลังนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มทำโปรเจกต์เรานะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มทำละ เพราะว่าเมื่อกี้ไปหานะ คนช่วย มันทำคนเดียวไม่ไหวนะฮะ พูดตรงๆ นี่ก็คือลำธารนะครับผม ลำธารเรา โปรเจกต์เราที่จะทำนะฮะ นะ นี่เลยลำธารข้างล่างเห็นไหม น้ำทราย เห็นดินทราย นี่คือต้นไม้ต้นนี้ต้นมะเดื่อ เลยจะทำต้นมะเดื่อ แล้วก็จะมีพืชผักเก็บผักใช้ชีวิตดำรงชีวิตในไร่ เพราะว่าไม่ได้ใช้ชีวิตในสวนในไร่เนี่ยนานมากๆแล้วนะครับผม นะ สมัยก่อนเนี่ยนะ นอนดึกไง ที่บ้านด่า ชอบว่าบ่นนะ ก็จะมานอนในสวนกันนะครับ นู่นคุณแม่ผม นู่นนะครับ แม่กำลังมาขึ้นน้ำผักนะ ปล่อยน้ำให้ผัก รดน้ำผักนะครับผม ทุเรียนตรงนี้ก็หายไปแล้วนะ ออกลูกแล้วก็หายไปละ ไม่รู้ไปอยู่ไหน แล้วมอตุลิตันนี่พอแล้วจอลิตา เหมาะ นี่ครับทุกคน ดูดิ ต้นใหญ่มากเลยนะ มะพร้าว นี่ยังไม่ออกลูกเลยนะเนี่ย ต้นใหญ่มาก นอบาตุเหรอ นี่ครับคุณแม่ มหาเศรษฐีเถ้าแก่ผักกูด <laughs> แล้วไม่ที่กวนวักละถ้ามีปุ้งมา แต่พอคุณ แล้วพอก็รักกันนี้ รักกันนี้ที่กลอมมาเพื่อมิง
โอ้ คือตัวพวก
แล้วก็มองพอ
มันพวกโอ้ก็
นี่แม่ชวนไปตัดกล้วยทุกคน พาทุกคนไปดูอาณาจักรผมก่อนข้างล่าง เดี๋ยวผมรู้ ดูมีทางเดินลงไหม เดี๋ยวผมว่าผมจะทำตรงนี้แหละเป็นทางเดินนะ ผมจะถางผักกูดแล้วก็ คิดไว้ก่อนนะทุกคนจะสำเร็จหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวว่ากันนะ นี่ เห็นไหมภูเขา นะฮะ ภูเขาแปลว่ามีลำธารด้วยนะฮะ ก็โชคดีหน่อยนะครับผม อาณาจักรของผมเหมือนคนอื่น นี่ลำธารนี่คือต้นไม้ต้นนี้แหละที่เราจะมา แต่ว่าเราต้องตัดเถาวัลย์ออกไปก่อนเห็นไหมพุ่มเถาวัลย์มัน ขึ้นนะครับผมขึ้นต้นไม้ทำให้ต้นไม้มันตายนะครับผม พอเรามันขึ้นแล้วมันคุมทำให้ต้นไม้ตายกิ่งมันตาย นะมันอันตรายระหว่างที่เรามาทำพวกทำห้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ทำห้างก็เพื่อไปต่อเติม นะครับ โอ้ ก็จะทำอาณาจักรในสวนก่อนแล้วค่อยไปทำในป่านะครับผมนะ ว่าเพื่อนๆหลายคนก็มีอาณาจักรแทนก็มีแล้วนะฮะผม จานเชนก็กำลังสร้างนะครับนะ ก็แต่ละคนก็ มีพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนดูดิ ของผมเนี่ยมีของกินนะฮะ ของกินเต็มเลยนะฮะ นี่ก็มะม่วงก็เพิ่งหมดไป น้ำมะไฟนะครับผม มะไฟอันนี้ก็แอปเปิลมอน กล้วยหอมทองมะพร้าวก็มีลูกให้กินตลอดทั้งปีนะฮะ ทุเรียนก็พอมีกล้วยหอมหมาก นะครับผมก็ คือเอาง่ายๆคือทุเรียนนี่ค่อนข้างจะได้กินยากนิดนึง เพราะว่าพี่สาวผมจะห่วงมากนะฮะ ทุเรียนที่พี่สาวผมจะห่วงที่สุดละ นี่ครับผมอาณาจักร เต้จะกำเนิดขึ้นแล้วนะครับผม ในวันพรุ่งนี้นะวันนี้ก็พาทุกคนมาชมก่อน นะฝากเป็นกดไลค์กดกำลังใจให้กันด้วย ตรงนี้แหละทุกคนต้นไม้ต้นนี้แหละจะทำ จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะแหงนลงไปในน้ำหน่อยนะครับผม ว่าที่นี่น้ำป่าไม่ค่อยรุนแรงมาก ถ้ามันมามากสุดมันก็มาถึงแค่ตรงนี้ ถึงขึ้นมาถึงแค่บริเวณแถวนี้ทุกคนมากสุดก็ บริเวณแถวนี้เองนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเองทำได้นะครับผม นี่ครับผมนี่น้ำลำธาร นะ ไหลใสไหลเย็นนั่นเลยทุกคนนะนี่ ก็มีมะดงมะเดื่อนะผลไม้สีแดงจริงมะเดื่อทานได้นะครับผม แต่แนะนำให้กินแบบเขาเรียกว่าอะไรกินดิบดีกว่านะกินน้ำพริก เอาไปดองนะทุกคนนะอร่อย กินน้ำพริกน้ำมา แล้วก็นี่คือแอปเปิลมอนช่วงนี้ก็ปีนี้ก็ปีแรก ผมปลูกมากี่ปีผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่าผมปลูกมากันน้ำซอง เพราะพวกแอปเปิลมอนเป็นพืชที่อยู่ริมน้ำนี่ นะครับนี่เลยผลของเขา นะครับผม นี่ เห็นไหม ผลมันดูดิโอ้โห นะครับนี่ แต่ว่า เบื่อแล้วนะครับผม นะอยากรังสรรค์เมนูใหม่ๆบ้างนะ หนึ่งก็มีหลายลูกปีนี้ขึ้นน้อยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ดูแลเถาวัลย์เยอะทุกคนนะ ผักกูดเห็นไหม เป็นสวนนะทุกคน นะ นี่ก็กล้วยป่านะกล้วยป่านี่ไม่ได้ขึ้นเองนะ ปกติมันอยู่ฝั่งนู้นนะเอามาปลูก เพื่อให้มัน กันน้ำเซาะนะหรือตะลิ่งหรือว่า เอาไว้ใช้เผื่อเอาไว้ใช้ด้วยนะครับผมกินนะอยากจะกินกล้วยป่าเนี่ยหยวกกล้วยป่าเนี่ยมันเป็นหยวกกล้วยที่ ค่อนข้างที่จะอร่อยกว่ากล้วยบ้านนะฮะก็เลย จะกินก็เลยเอามาปลูก บ้างนะ จริงๆปลูกต้นเดียวนะ ไม่รู้มันขยายพันธุ์ไปมั่วเลยหมดเลยเยอะขึ้นต้องตัดทิ้ง นี่มะพร้าวเนี่ย เก็บกินได้ตลอดนะเป็นมะพร้าวเขาเรียกว่าอะไรพันธุ์เตี้ยแต่ว่ามันได้น้ำดีมั้งทุกคน อุดมสมบูรณ์ยังไงไม่รู้ของมันต้นไม่เตี้ยแล้วทุกวันนี้ นะฮะ ก็นี่แอปเปิลมอนมีตลอดแนวครับ ก็กล้วยหอม นะกล้วยหอมที่นี่กล้วยหอมทองนะไม่ใช่กล้วยหอม กล้วยหอมพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะอร่อยที่สุดแล้วในบ้านเรานะแล้วก็เป็นที่นิยมนะนี่คือกล้วยหอมทอง แต่มันไม่ใช่ทองนะ นี่มะพร้าว นี่ปกติผมมาผมจะเก็บกินตลอดเลยนะ ครั้งนี้ก็ยังมีรอยคนมาเก็บ กินได้ตลอด นะครับ ดูจะลักษณะแล้วเหมือนมีรังอะไรอยู่ข้างบน อะไรมาทำรังวะ โอ้ยังใหญ่เลยใบไม้ เหมือนมีตัวอะไรมาทำรัง เก็บใบไม้ขึ้นไปเต็มเลย ก็เดี๋ยว มะพร้าวนี่ไม่รู้ว่ากินได้อย่าง เดี๋ยวลองเช็คสักลูกนะลองเช็ค เทสกันสักลูก ดูก่อน มันแน่นมาก เดี๋ยวเก็บมะพร้าวก่อนนี่นะทุกคนก็นี่ มะพร้าวได้ละ โอ้ยสุดยอด แล้วก็ นี่คือทุเรียน มูซังคิงทุกคน เป็นทุเรียนมาเลเซียนะ นี่ ซึ่งต้นใหญ่ แต่ว่ายังไม่เคยได้กินลูกมันเลย นะทุเรียนนี่ปลูกยากครับ ปลูกพืชไม่ได้นะปลูกทุเรียนนะ โตนะครับผมโตมาก ถึงเวลาตายครับ นี่เงาะนะครับผมในสวน ก็2 ปีแล้วที่ได้กินลูกนะครับ2 ครั้งนะ ไปก่อนน้ำ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะอาณาจักร รีวิวอาณาจักรก่อนนะครับผมนะ ก่อนที่จะ มาสร้างอะไรนะทุกคนนะ ก็ รีวิวก่อน นะครับก็หลายคนเนี้ยอาจจะเคยเห็นอะไรยังไม่เคยเห็นนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกส่วนหนึ่ง เพื่อไปตัดไม้นะฮะ เริ่มตัดไม้แล้วเริ่มทำอาณาจักรบ้าง คนเขาทำนะเต้ก็ต้องทำบ้างนะครับ ของผมนี่คงต้องซื้อนะ หลังคานี่ต้องไปซื้อนะ เพราะว่า แถวนี้ไปแบกไม่ไหวไกลนะครับผม ไกลมาก นี่ก็คือเขาเรียกว่า กล้วยหักมุกนะฮะไส้เหลือง เป็นที่นิยมเหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็ผมก็เอามาปลูกไว้เหมือนกันแต่ว่า พวกทุเรียนหมากอะไรพวกเนี้ย จะเป็น พี่สาวผมปลูกนะฮะ ก็ผักกูด แล้วก็ผมด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่ากล้วยเนี่ย ส่วนมากถ้าผืนเนี่ยผมจะปลูก ถ้าผืนบนเนี่ยพี่สาวนะเป็นโซน มันจะแบ่งเป็นโซนๆเลยนะฮะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะมาชิมมะพร้าวกันนะลูกเล็กๆเนี่ย เป็นยังไง นะ ก็ทุกตอนนี้เขากลับบ้านกันหมดแล้วนะ เหลือผมคนเดียว ในสวนเลย โอ้ คันนะกางเกงขาสั้น โหน้ำพุ่งเลยอะ น้ำแน่นมาก มันรสชาติ ยังไม่ได้ที่นะ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆ เคยดูหนังจีนไหมครับนั่นแหละครับผมกินเหล้าเนี่ยเหล้า โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะวันนี้ เดี๋ยวก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วเดี๋ยวฝนตกนะครับผม ก็ สำหรับวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ไม่ใช่มาอวดนะครับผม นะไม่ใช่มาอวดแต่ว่าจะมาให้ดูอาณาจักร ใหม่ของเต้นะครับผมนะ ว่าเต้เดินป่า เนี่ยรู้สึกว่าเยอะมากแล้วนะครับผมนะ เปลี่ยนเป็นการอยู่กระท่อม บ้านสวนในป่าในธรรมชาติในเขาบ้างนะครับผม ก็เหมือนของพี่เชฟนะ ใครรู้จักพี่เชฟนะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับผมนะ นี่ก็เลยจะมาสร้างอาณาจักรตัวเองบ้างนะครับนะ เผื่อมีใครไปใครมานะ ไม่มีที่พักนะครับผมนะ ผ่านมาทางนี้ ผมก็มีเรือนรองรับนะครับผม อาจจะดูแบบไม่หรูหรา หรือว่าไม่ได้สบายเหมือนที่อื่น แต่ว่าก็พอไม่ต้องนอนตากฝน ไม่ต้องนอนตากยุง ไม่ต้องนอนกลางทราย กินกลางป่านะครับผมนะ โอเคครับผม หลังจากนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะทุกคน พบกันใหม่นะครับผม EP หน้านะครับผม EP นี้เดินในใจกลางหุบเขาทุกคน ล้อมรอบด้วยหุบเขาเลยเห็นไหม ทั้งสองฝั่ง รอบๆผมเลยเป็นหุบเขาอ้อมกอดนะทุกคน ก็ยังถือว่ายังอยู่ในป่าอยู่นะครับผมนะ โอเคครับผม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า EP หน้า สวัสดีครับทุกคน ลากันตรงนี้นะครับ